โอ้ยยา โอ้แล้วบอกแกลงมานี่
แล้วไม่เบอร์ก็ตกลงไม่ลำเนยว่างนี่
ไอ้ถึงเหล็กใส่หรอมา
ไม่ที่เดี๋ยว
น่าทุกมั่งนะก็ลงตกนะ
เกลือ
ไปกันไป
ไปไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปีลำมั่วเดี๋ยว งัวเขาไม่ดีลำก็เลย นำก็ตัวไม่รู้กินได้ไรกันผมเลย อืม ผมตั้งๆหนูก็เลยในตัด
นี่มาแล้วนี่นะ
อืม
ลูกส่งรอยก็ไม่ได้
โอ้ไม่ได้หรอกแต่ก้นปลาไปเนี่ยเอาไปเลย
ตกจังเครียดแต่ว่า
อืม
แล้วขึ้นมามือตีแล้ว
อืมหาปลากินกันเนาะไปเลยไปว่า
ไปกันไป ลันจังไปลง สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีแควนรายการที่ว่า รอชมสนิมันตุงอยู่ครับ การคนตกหนักอยู่สองคืนแล้วคืนนี้ก็รู้สึกว่าน้ำมัน บ้าจังก็ปีนี้นี่ครับพา เราตามรังปีประสิทธิ์มาเลยใส่พอดีดักไว้ที่ปากบ่อนะครับก็มีอยู่ตรงรามน้อยก็ดักตำจองมั่งตำบ่อมั่งตำกลางหน้ามั่ง ก็น่าว่าปลาจะออกมั่งคืนนี้ครับ กับพี่ประสิทธิ์ครับ
ครับ
กับเราตำปีริบมาเลยครับ
ตรงแรกดี
ไม่รู้ติดปั๊มน้ำมั้งหรือไม่
น่าหวาย
พอดีเพื่อนครับว่าเราหกโอไม้วันนั้น
อืมโอ้ยแบบน้ำ
เดี๋ยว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 อย่ายกก่อน
ทีนี้
เดี๋ยวตำถึงปรับน้ำก่อน แล้ววันนั้นได้ผือปรับน้ำหรอ
ดักไฟเนี่ย
ดักปลา
ดักปลาแต่ว่าปลาหม่ำข้าวไว้
แต่ปลาข้าวไปก่อน
นั่นเลย
ถึงกบข้าวไปกินลูกปลาป
อ่า
รันยังวะ
กับ
พอดีพอกบข้าวกินลูกปลาปรับน้ำไม่กบ
กับ
ปรับน้ำข้าวไปกินกบ
กับ
ถึงมันเปลือยไปลง
ถึงกันนี่มัน ก็ได้ได้แกงส้มไหม
ก็ได้ปรับน้ำนะนี่ผมเสียดายวันนั้นพี่ลง
นั่นเลย ใช่
ถ้าเราไม่เอาปรับน้ำออกกว่านั้น ผมว่าหน้าได้กี้ ปลอกเก้มันต้องข้าวไปกินปรับน้ำ
มันโต
จริงมั้ย
จริงจริง
เอ้ไหนโก้งนะ
นั่นเลย
กับเนี่ยกับบรรยากาศน้องยาโปรงกับ กับผมว่าน่าจะน้ำท่วมนะประมาณวันสองวันนี้เออน้ำลาก ก็เรียกน้ำลากน้ำท่วม น้ำพาน้ำพานะมาแล้วนะน้ำพาเรานะว่าปีนี้
นั่นเลย
เล็กปีแล้วก็ไม่ได้พาที่
มาที่
น้ำไม่ได้ท่วมที่ปีแล้วปีนี้ก็ผมว่าเอ็นคนนักจังผมว่าเอ็นร่องคือแหละตกอยู่
กับ
แต่นี่เนี่ยใส่ปลำจังนี่ครับ
มันเลยเนาะ
เดี๋ยวพี่น้องว่าเอาดุกมาใส่เราครับ
นี่นี่เล่เล่จากในบ่อเลยครับ
เนี่ยครับก็พอดีดุกที่เลี้ยงไว้ที่ว่าแล่ตุกคลิปนะครับ พอน้ำมากถึงกับ น้ำมันบ้าไอ้ สั่งหรือว่าไอ้ครอบบ่อกับ ก็เอาใส่มาดักไว้ ก็เอาที่ได้นะ
กับ
ก็ทำเพื่อก็ที่มันลุดไปก็ถือว่าให้มันไปเกิดนะ
กับ
ให้มันไปได้ได้เกิดได้ไข่ได้เป็นอาหารของต่อไป
นั่นเลย
ก็ที่เลือกก็ติดไฟกับมาเลยครับมายกเลยครับ ยกเลยพี่ลุง โอ้ยยา โอ้โอ้ว้า เล่ครับ
ไม่
นี่ครับเล่ครับ โอ้ยยาวเลยปลาปลาหม้อปลาไปตา
อืม
กับเดี๋ยวเราตามไปเลยใกล้ๆกับ โอ้ยยา
อืม
อืม
น้องยักษ์โอ้ เนี่ยเนาะ นี่เลยต่อ
โอ้
อืม
มันเลยลงนะ
ครับ
ตำพืชดีเดี๋ยวเดี๋ยวนี้
ที่ว่า ลงเลย เลือจากกินก็ อันมั่งเนาะ
หน้ายางนะ
อืมอย่างอร่อยอยู่เลย
นะ
ครับ
ยางเนื้อเรือจิ้มน้ำเพชร
ไอ้เปลี่ยวตะกี้ได้เป็ดเลยจ้า
คนคนบันนี้นะอื
มา
ม
เดินไม่รู้
กับแกมมี่ดีกรีแรงๆ
นั่นเลย
ไปกันไป
ไป
บรรยากาศวันฝนตกกับ ที่คาดว่าน่าจะท่วมปีนี้ เราตกช่องคืนแล้ว ปีประสิทธิ์กับวันนี้ครับอืม แรงกว่ามั่วอย่างแรง ตั้งแบกตั้งโคนตั้งห้ามแล้ว กับดุกแล้วก็ปลาที่ว่าเลี้ยงไว้แล้วก็ปลาธรรมชาติที่ก้าวอยู่ในบ่อกับ กะอองแต่เมื่อคืนที่ว่าน้ำได้ มากขึ้น กับไปเล่นกับ ว่าสักประมาณสักกิโลได้ ตกเบ็ดไม่กินต่อแท้ไม่ได้กับวันนี้ถึงเวลากับมันออกเองกับได้กันแล้ว โอ้
อืม
ไอ้ย่าลังกา เฮ้ยด้วย
ปากแดงพี่เนาะ
โอ้เอออย่าเออหน้าเด่นเอออืม
มันแล้ว
กับนี่กับไอ้ปลาแปลปลาตับเออว่าบางพื้นที่ก็เรียกว่าไอ้ปลาโม่จางเยียบ
อืมอ๋อมันแบนเลย
มันเบนกับเพราะว่าจางเยียบต้องมันเบนกับเนี่ยกับปลาตับปลาแปล อลังการตรงนี้กับขึ้นได้ขึ้นได้ คนมายางตัดไม่ได้ก็นะ
อ่า
ตามปกติกับไอ้ถึงกัดได้หรือมา
ไม่ดี
เดี๋ยวคอยพาท่านผู้ชมไปเลยกัดสักคลิปแล้วนะ
ครับ
กับหวังกัดได้แรงกับ ก็กล่าวนำมาวันนี้เลยนะพอดีน้ำก็เพิ่งถึงมาไม่หมักสักเท่าใด
ครับ
ครับไปเลยครับ เลยครับพี่น้องครับ ไม่ชนเนาะ
ไม่
อันไหนปลากี่คมไหม
มีคม
หยิบเลยลงหยิบเลยหยิบเลยคุณเออปลาหางแดง
อืมนี่คมนี่เนาะ
ไหน
นี่เล็ด
โอ้ตัวนี้เนาะ
อืม
นี่ถ้าว่าเป็นกัดเป็นอะไรก็คือเส้นนะ
ครับ
คิดเส้นเติมเติมนะครับ คิดคม ไอ้หม้อจังเยียบ
นั่น
ปลาทับปลาทับบ้านเราเรียกบ้านเราเรียกปลาแพร่ครับ
ครับเนี่ยเนี่ย
มา ผมได้เห็นแขวงครับก็คอมเมนต์มาว่าหลังพื้นที่ก็เรียกว่าปลาหม้อจังเยียบ หลังพื้นที่ก็เรียกปลาทับแต่น้องอยากรอมาเล่าไปลงก็เรียกปลาได้ไปลง
ปากเละ
ปลาแปร่กับปลาแปร่ เป็นเพนนะ
อืม
อะไรกับเป็นเพนกับ ตาไว้หูคิกเลยนะสัตว์ไอ้ยา เคยหาว่าวันนี้ซื้อปลาลาดมาลาวครับ
ไม่ใช่
ไอ้จ้าตัวตึบจังไปลง
ครับโลกโลกมัน นี่เล็ก
ไอ้ยาย่า นี่ตึบตึบจังโดนจำไม่อยู่เลยนะ
นี่ ครับลูกลูก อืม
ตัวนี้ตัวนี้ประมาณสักโลได้ไหม
นี่ไม่จับได้มาอยู่
โอ้
เนี่ยลูกมัน
ป้าเลยนะ
ครับ